เพราะนำแต่เรื่องพระไม่ดีไอ้คนไม่ดีก็มีพระก็เอาคนทำจริงไหมแต่ทำไมไม่นำเสนอล่ะจริงไหมพระจำนวนน้อยด้วยซ้ำไปแต่สื่อก็ไปจับเอากับพระเมาเหล้านี่จับทันทีเลยไอ้พวกไม่เมาไม่จับอ่ะมึงมาถ่ายกูสัก10 ปี20 ปีสิกูจะกินไม่เหล้าเนี่ยไอ้นักวิจารณ์พระนี่ก็โอ้โห บางคนตัวเองสึกไปแล้วก็ยังไปวิจารณ์พระอยู่นั่นน่ะ ยังไม่รู้ตัวอีกไม่รู้ความรู้อะไรมามากมายก็รู้ว่าการไปบวชเป็นพระเนี่ยมันยากอยู่ยากมากแล้วสึกไปแล้วจะไปวิจารณ์พระอยู่เนี่ย น่าละอายมากเลยนะน่ะกูถึงบอกสึกเลยไม่ใช่ธรรมดาเราสึกหลอใช้งานไม่ได้ยังมาวิจารณ์อยู่ยังมาออกความเห็นอีกเหรอมันไม่ถูกระเบียบถูกกฎกติกาอะไรเลยก็ลองมาบวชใหม่ดูสิก็ทำประพฤติปฏิบัติให้มันดีๆสิคนอื่นจะชั่วก็เรื่องของคนอื่นดิเกี่ยวอะไรล่ะศาสนาไม่ได้เสื่อมเพราะเชื่อชั่วนะเพราะพระทำชั่วนะมันเสื่อมเพราะคนไม่รู้กาลเทศะนี่แหละพระดีๆก็มีเนี่ยการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะเอาชีวิตแลกมานะ ได้ไม่ได้ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะไม่มีใครเอามาอวดกันได้จริงไหมล่ะนี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <coughs> และทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน จริงไหมมันผิดตำรานะทุกวันนี้นักวิจัยพระนี่ก็เยอะเหลือเกินไม่รู้ว่าความรู้มาจากไหนกูลองจับหัวบวชสัก3 พรรษาดูที่ไอ้พวกนี้มันจะวิจารณ์ไหม มีสมัยก่อนผู้ใหญ่ขานเนี่ยมาบอกว่าพระต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมวันละกี่ชั่วโมงกูบอกมามึงกันเงินเดือนกูจะโกนหัวให้กูเป็นเจ้าภาพบวชให้แล้วมึงทำแบบมึงว่าเห็นถอยหลังไปเลย นอนอยู่กับเมียแท้ๆยังมาวิจารณ์พระอยู่กินข้าวไม่รู้กี่มื้อนี่ท่านข้าวมื้อเดียว อย่าลืมนะแค่เข้าบวชเนี่ยท่านก็เสียสละแล้ว เห็นความเสียสละของครูบาอาจารย์ไหมหนึ่งทิ้งครอบครัวมา ไม่ไปแย่งตัวเมียพวกมันอีกสอง ข้าว3 มื้อเนี่ยกิน3 มื้อท่านก็เสียสละ2 มื้อมากินมื้อเดียวหลายอย่างที่ท่านเสียสละก่อนเข้ามาบวชเนี่ยอยู่ได้ไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่สติปัญญาของคนศาสนาก็อยู่ได้มาเนี่ย 2,565 ปีศาสนามันไม่เสื่อมหรอกใจคนนั่นแหละเสื่อมเสื่อมเพราะความเป็นมิจฉาทิฏฐิที่มองผิดนี่แหละ ถ้ามีนักปฏิบัติอยู่เนี่ยไม่มีทาง จำไว้พระพุทธเจ้าก็พูดถ้ามีบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์